สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำใบงานที่ สี่จุด สิบสี่ นะครับ การเขียนโปรแกรมใช้งาน interrupt นะครับ มาดูที่โค้ดกันเลย ขั้นแรกนะครับ define ครับ คือการกำหนดขาของ แอล อี ดี หนึ่งต่อขาที่เท่าไหร่ ในนี้คือ แอล อี ดี ต่อขา สิบสอง กับ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ สิบ แล้วก็ เก้า นะครับ ก็คือ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครับ define interrupt pin สอง ครับ ก็คือต่อขา สอง กับขา สาม นะครับ Verify state เท่ากับ low void setup pin mode ก็คือกำหนดค่าให้ แอล อี ดี เป็น output นะครับ โดย interrupt pin เป็น input นะครับ โดยมีคำสั่ง pull up ไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ void loop นะครับ serial print test นะครับ for for int i เท่ากับ หนึ่ง i น้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบ i บวกบวกนะครับ serial print นะครับ delay ห้าร้อย นะครับ โดยชุดนี้คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งไฟวิ่งธรรมดานะครับ ต่อมาครับ void blink ครับ for int i เท่ากับ หนึ่ง i น้อยกว่าเท่ากับ ห้าสิบ i บวกบวกนะครับ state digital write แอล อี ดี low ทั้งหมดนะครับ โดยเป็นการสวิตช์ไฟวิ่งปกตินะครับ โดยที่การใช้สวิตช์ในการหยุดคำสั่งครับ ก็คือมีสวิตช์หนึ่งไฟติด อีกสวิตช์หนึ่งไฟดับนะครับ ดูที่ตัวชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับ ไฟวิ่งปกตินะครับ ถ้าผมกดนี้คือมันจะเป็นการขัดคำสั่งครับ นี่ครับ ไฟจะติดหมดนะครับ แล้วก็จะกลับไปวิ่งใหม่ ถ้าสวิตช์นี้ก็จะดับหมดนะครับ ปุ๊บ ขอบคุณมากครับ